เมืองไทย
ไดกินอินเวอร์เตอร์ ต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่านี่คือการล่องแพในป่าลำธารน้ำใสๆมีนกบินเหมือนอยู่ในป่าลึกๆที่เต็มไปด้วยธรรมชาติจริงๆนะครับ ทำให้ผมประทับใจที่ได้มาสัมผัสเหมือนต้องมนต์เกินคำบรรยายจริงๆเลยนะคุณผู้ชม โอ้โหดูสิครับคุณผู้ชมครับคุณเซกินี่เขาพยายามที่จะรื้อฟื้นความทรงจำในการขี่ช้างนะครับแต่ก็ดูแล้วน่าเชื่อถือมากเลยโอ้โหดูกลับมาแล้วคล่องแคล่วได้เร็วมากเลยอย่างนี้เชื่อใจได้ครับ
โอ้ นี่ไง โอ้โหให้ได้เลยอ่ะ เป็นไงครับ
ขึ้นมา
อุ้ยไปไหนครับ
เดี๋ยวจะไปป่ากัน นี่นะ ขึ้นมา
ได้เลยครับโอเคโอเค
ขึ้นมาเลย ระวังระวัง สวัสดีก่อน
โอเค
พร้อมไหม
เอาเลย ไปเลย ดีครับเยี่ยมมาก ไปเลย ไปเลยครับนี่การที่คุณได้มาขี่บนช้างและได้เล่นหนังเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นไทยเนี่ยคุณรู้สึกไง
ภูมิใจสิครับ มันรู้สึกดีมากเพราะว่ามันคนญี่ปุ่นด้วยใช่ไหม
ครับ
ได้เป็น พระเอกด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่
ครับ
ว้าว ว้าวเก่ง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  นี่ทักษะคุณนี่ไม่ใช่ย่อยเลยเนี่ย แหมสั่งช้างได้ด้วย
ธรรมชาตินี่ช่างสวยงามจริงเลยนะคุณผู้ชมครับความสวยงามเหล่านี้หาได้ยากมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราควรที่ต้องช่วยกันดูแลคนละไม้คนละมือเพราะนี่คือธรรมชาติของเราบ้านของเราเมืองไทยของเราครับ
วันนี้แขกรับเชิญของเรานะคุณเซกินะครับที่เป็นชาวญี่ปุ่นอยู่เมืองไทยเป็นทั้งพระเอกนะครับแล้วก็อีกหน่อยเนี่ยไม่แน่อาจจะเป็นพิธีกรก็ได้นะครับเพราะความเก่งของเขาเนี่ยในเรื่องภาษาไทยแล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยเนี่ยคือเป็นคนที่เรียบง่ายมากหลังจากที่ผมได้สัมผัสและรู้จักกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับก็เลยอยากจะถามคุณเซกิว่า
ครับ
ประทับใจอะไรในเมืองไทยบ้าง
ประทับใจที่สุดนะฮะ
ครับ
ตอนที่ผมมาเมืองไทย
ครับ
ก็ พูดภาษาไทยไม่ได้เลยนะครับ
ครับ
ถ้ามีปัญหาพวกเขาช่วยคือว่าผมอยู่เมืองไทยเพราะว่าคนไทยนิสัยดีนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่ก็คือแขกรับเชิญของเรานะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณเซกิมากๆที่สละเวลาของตัวเองมารายการของผมนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนเนี่ยคงจะหลงรักในตัวคุณมากขึ้นนี่คนไทยทุกคนกำลังดูคุณอยู่
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกคนไทยทุกๆคนไหมครับ
ครับ ผมเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับแต่ว่า ผมรักเมืองไทยนะครับไม่ลืมเมืองไทย
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
พี่ชายคนนี้ขอบคุณมาก <laughs> คุณผู้ชมครับถึงเวลาที่เราต้องไปแล้ววันนี้คุณเซกิรักเมืองไทย
ขอบคุณนะครับ ครับ
แล้วคุณผู้ชมนะครับ รักเมืองไทยแล้วหรือยังครับ
รักเมืองไทยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ ไปเลย
เจอกันนะครับ
บาย คุณผู้ชมรักเมืองไทยด้วยนะ
ดี
หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจร่วมกิจกรรมกับทางรายการฉันรักเมืองไทยง่ายนิดเดียวครับเพียงส่งคลิปชาวต่างชาติที่สื่อถึงการรักเมืองไทยโดยไม่จำกัดรูปแบบความยาวไม่เกิน1นาทีส่งคลิปวิดีโอนั้นมาที่ www.facebook.com/ ฉันรักเมืองไทย คลิปไหนโดนใจได้คัดเลือกออกอากาศรับไปเลยครับเสื้อจากทางรายการ
เห็นไหมเห็นไหม โอ้ yeah นี่ก็ได้เพื่อน โอเค
ฉันรักเมืองไทย ฉัน รักเมืองไทยวันนี้เรารักเมืองไทย หรือยัง ฮะ ฉันรักเมืองไทย